สวัสดีค่ะคุณผู้ชมนี่คุณป้าขาเลาะได้อยู่ที่ตลาดตะพงร้านนี้ร้านผู้ช่วยมานพนะคะขายผลไม้ตามฤดูกาลนะคะ มีทุเรียนชะนีไข่โลละแปดสิบนะคะ ก็มีเงาะโรงเรียนนะคะสี่โลร้อยเงาะสวยๆเลยนะคะ ก็มีมังคุดนี่ถุงเท่าไหร่อ่ะพี่
ถุงหนึ่งร้อยบาทจ้าห้าโลจ้ะ
ถุงละหนึ่งร้อยห้ากิโลนะมังคุดห้ากิโลร้อยคุณผู้ชม นี่อยู่ข้างล่างนะข้าง ตลาดตะพงที่อยู่ในลานสนามนะคะแผงผู้ช่วยมานพเขาบอกดังมากนะคะ รีวิวทุกรีวิวต้องมานะคะอมรินทร์เหรอ
อมรินทร์ก็มาแล้ว
อมรินทร์ก็มาแล้วนะคะนี่ ก็มีชะนีไข่แปดสิบอันนั้นอะไรหมอนทองเหรอคะ
หมอนทองจ้ะ
หมอนทองขายยังไงอ่ะ
จ้ะ
ฮะ
กิโลร้อยหกสิบจ้ะ
ร้อยหกสิบนะคะหมอนทองระยองแท้นะคะ หนามสวยด้วยเนี่ย เห็นไหมคะ
ได้นะจ๊ะ ห้าโลร้อยนะจ๊ะห้าโลร้อยจ้า
อืม ร้อยหกสิบโอ้ อันนี้ อันนี้สวยภูสวยต้องกินอร่อยแน่เลยตัวเนี้ยภูแก่ แก่จัดเลยนะคะ ขายดีมากร้านนี้เดี๋ยวก็จะมีงานแล้วจ้ะวันที่ยี่สิบเจ็ดเหรอ ยี่สิบเจ็ดพฤษภานี้นะคะเขาจะมีงานผลไม้ที่ตะพง ผลไม้จะมีเยอะเลยใช่ไหม จัดเต็มร้านนี่เลยใช่ปะอืม คุณผู้ชมก็มาเดินเที่ยวมาเดินชมได้นะคะ อันนี้ทุเรียนนองนวลทองจันทร์ โลละสองร้อย พวงมณีลูกละร้อย อันนี้ลูกละสองร้อยหมอนทอง หมอนทองอะไรทำไมเงี้ย นะไม่ใช่หมอนทองมั้ง ป้ายผิด <laughs> ป้ายผิดนี่พวงมณีอ๋อก็กลับด้านผิด อ่ะพวงมณีลูกละสองร้อยลูกนี้สองร้อยลูกนี้ร้อยหนึ่ง อันนี้หมอนระยองแท้ สุกหามดิบนะคะ คุณผู้ชมเขามีทุเรียนกวนด้วย นวลทองจันทร์นี่แพงเนาะสองร้อยเลยเนาะ อืม มันอร่อยเหรอจ๊ะ โอ้ยังไม่เคยกินเลย ทุเรียนกวนก็มีนี่กระปุกเท่าไหร่คะ สองร้อยครึ่งกิโลคุณผู้ชม ทุเรียนกวนกระปุกละสองร้อยครึ่งกิโล อันนี้หมอนทอง มีสุกแล้วเขาว่า ทุเรียนหนามแบบนี้กินอร่อย
อร่อยค่ะทุเรียนบ้านค่ะตัดมาเองจาก
เออตัดมาเองจากสวนเลยคุณผู้ชมแผงผู้ช่วยมานพ ตลาดตะพง ถ้ามาก็มาได้ นะคะ
ถ่ายป้ายไปก็ได้ค่ะ
อืม ทุเรียนเยอะมาก นี่ นี่ เสือล้วนๆของผู้ช่วยมานพห่างไพร นะคะ ใครจะมาชมมาเที่ยวมาเดินดู ก็มาดูเลือกซื้อของฝากได้ นะคะ นี่จ้ะ หมอนทองโลละร้อยหกสิบมีสุกมีหามนะคะ รับเยอะรับมากเดี๋ยวมาคุยราคากันเองหน้าร้านนะจ๊ะ
ลูกไหนลูกไหน
อืม ถ้ามีเงาะด้วยมีมังคุดด้วย ห้ากิโลร้อยมังคุด อืม ตอนนี้ชะนีไข่หกสิบคุณผู้ชม แต่เหมือนจะเคาะแล้วยังไม่เจอที่จะสุกเลย นี่อยู่ที่ตลาดตะพงนะคะคุณป้าขาเลาะพามา เดินชม ร้านผลไม้ ตลาดตะพงระยองนี่หมอนทองลูกใหญ่ๆ ร้อยสี่สิบบาท
หมอนสุกพร้อมทานมีนะคะ
สุกพร้อมทานมีค่ะ นี่ แบบนี้แตกแตก แตกแตกโลละเจ็ดสิบคุณผู้ชม ใครอยากกินของถูกคุณภาพแบบนี้นะไม่ต้องไปถึงอะไรนะ บ้านเขาดินหรอก นะคะ ตะพงก็มีให้กินเนี่ย สุกโลละร้อยโลละเจ็ดสิบเนี่ย เนี่ย มันสุกมันแตกแล้ว บ้านเขาดินนะป้าไปปีนี้ป้าไม่ไปนะ เพราะว่าไปแล้วไม่เคยได้กินของดีเลย
อยากกินของดีต้องมาระยอง
อยากกินของดีต้องมาระยอง อันนี้คงจะสุก
มาตะพงได้เลย
สุกฉ่ำน่ากินเลยเนี่ย สำหรับคนที่แบบว่าชอบฉ่ำๆเนาะ อืม กล้วยยังมีเลย กล้วยสวน สามหวีห้าสิบ นี่ หมอนทองสุกร้อยสี่สิบ ชะนี สุกโลเจ็ดสิบ นกกระจิบร้อยห้าสิบ ปูใหญ่ใหญ่
เนื้อสวยมาก
เออ โลร้อยสี่สิบอันนี้ก็ภูใหญ่ใหญ่ อืม สองภูนะอิ่มเลย นี่ดูลูก ภูแบบเนี้ยน่ากิน แผงพร้อม แผงอะไรนะชื่อกุ้งนางเหรอ แผงกุ้งนางตลาดตะพงนะใครมาเดินกันเนี่ยหมอนทองเขาดูดีเลย หมอนทองเขาน่ากินโลร้อยสี่สิบนะคะ อันนี้ก็มีโลห้าสิบก็มี
ขายทั้งปีกส่งค่ะ
ขายทั้งปลีกและส่งนะคะ ส่งก็อีกราคาหนึ่งเนาะส่งอีกราคาหนึ่งนะคะแผงกุ้งนาง ตลาดตะพง ลองโทรมาได้นะคะที่ศูนย์เก้าหกนี่ป่ะ
ใช่ค่ะ
ศูนย์เก้าหกเจ็ดหกหนึ่งเก้า เก้าเจ็ดหกเก้านะคะลองโทรมา อืม อุ้ยอุ้ย สะดุด เราก็อยากได้ท่านลูกแหละ <laughs> แต่เรายังจะไปอีกไกล <laughs> ทุเรียนเขาน่ากินนะคุณผู้ชม ร้านนี้นะ ฝากไว้อีกร้านหนึ่งที่ตลาดตะพงนะใครมาก็บอก แวะมาได้เลยนี่แม่ค้าใจดีกุ้งนางนะคะโทรมาคุยก่อนได้โทรมาถามราคาเช็คของก่อนได้นะคะว่ามีของให้ไหมจะเอาเยอะกี่ร้อยโลก็โทรมาคุยได้นะคะ ผมมาคุยมัดจำเงินแล้วเขาจะหาของให้จ้ะ ขอบพระคุณที่รับชมสวัสดีค่ะ นี่ก็ยังอยู่ที่ตะพง เงาะสวยๆเลยเป็นพวงเลยเนี่ยโอ้โห เหมาะซื้อไปฝากเลยสตอก็มี
หวานเอาพอมันสิบร้อยโลขายสิบสองบาทใช่ปะ พันเท่าไหร่ พันหนึ่งร้อยหกสิบ
ตอเม็ดใหญ่ๆเลยอ่ะ
เพิ่งเก็บเมื่อเช้าเลย
อืม
ขายข้างนอกตรงไหนตรงนี้
เงาะเพิ่งเก็บเมื่อเช้าเนี่ย
มีไหมของเนี่ย
สุกแดงฉ่ำๆเลย
มีหมดแล้วล่ะป้า เออให้มันรู้เลยหมด หมอนหมดแล้วหมดแล้ววานตั้งเก่า
มังคุดสิบโลสองร้อยห้าสิบ
มีแหละเกี่ยงแหละทั้งสวนหมดของหนูเดี๋ยว
ทุเรียนระยองที่แท้ สุมาลีโลละเจ็ดสิบ ที่ตะพงนะนี่ที่ตะพงนะคะคุณผู้ชม
มีมันนั่งเดี๋ยวไปขายเดี๋ยวเว้ย
สุมาลีโลละเจ็ดสิบเงาะโลเท่าไหร่อ่ะพี่
ค่ะ
สามห้านะคะสวยๆเลย สวยมาก
ถ่ายรูปเลยสวย
สวยปิ๊ง อ่ะขอบคุณค่ะอ่ะยกเงาะด้วยแม่ยกขึ้นมาโอ้
อ่าสวยค่ะ
อ่าหนึ่งกดไลค์อย่างนี้ดิมือมือ
ไลค์กดไลค์กดไลค์
โอเคหนึ่งสองสาม โอเคค่ะ
ฮะ มังคุดสี่โลร้อยจ้า
มังคุดก็สี่โลร้อย
จ้าค่ะ
เงาะนี่โลละเท่าไหร่นะ
สามห้าค่ะ
สามห้ามันสวยมาก
สวยมากเลยค่ะ
มันสวยปิ้งเลยเพิ่งเก็บมาจากต้นเลยเนี่ยใบยังไม่เหี่ยวเป็นขั้วๆเลย นะคะ อันนี้ร้านป้าหนูตลาดตะพงนะคะ มีผลไม้ทุกอย่าง สดๆจากสวนเลยเนี่ย เงาะเอย อ่าสละเอยสตอเอย ก้านยาวก็มีชะนีไข่นะคะ โลละเจ็ดสิบนะคะ นี่นี่นี่แม่ค้าหันมายิ้มหน่อยจ้ะ ถอดหน้ากากก็ได้ค่ะ อืมอืมสวยมากเลย ถอดหน้ากากมาสวยมากแม่ค้านะคะ นี่ มังคุดก็มีเยอะ หมอนทองโลละร้อยยี่นะคะ ขายทั้งปลีกทั้งส่งเนาะป้าหนูเนาะ
ค่ะทั้งปลีกทั้งส่งเลยค่ะ
ทั้งปลีกทั้งส่งเลย
ยกเข่งยี่สิบบาท
โอ้
สี่โลร้อยค่ะ
ยกเข่งโลละยี่สิบบาทนะคะ มังคุดสละก็ยกเข่งเท่าไหร่สละ
ยกเข่งหกสิบ
ยกเข่งหกสิบนะคะ สละสุมารีนะคะ ร้านป้าหนูตลาดตะพง
สี่โลเลยร้อยเดียว
โลละยี่สิบห้าบาท ถ้าเกิดว่ายกเข่งโลละยี่สิบบาท ร้านป้าหนูตลาดตะพงเงาะสวย ผลไม้สวย สดสดทุกอย่าง น่ากินทุกอันนะคะแม่ค้าก็ใจดีด้วยนะคะ ขอบพระคุณป้าหนูนะคะ